ฉันโดนโพไค ขืนใจจนตั้งท้อง แต่ฉันก็เป็นแม่ของเด็กคนนี้ ฉันตั้งใจจะคลอดเขาออกมา แล้วเลี้ยงดูให้เขาเติบโตมาอย่างดี แต่ทำไมฉันต้องมาถูกประจานให้อับอายต่อหน้าทุกคนแบบนี้
ผมมายืนยันในฐานะผู้ถือหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนใหม่ ผมเลือกภาณินเป็นประธานบริหาร นิราธานีครับ
แต่ในฐานะผู้ถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉันจะไม่ยอมให้คนที่มีศีลธรรมต่ำ เอาเมียน้องชายมาซุกไว้ที่บ้าน ทั้งๆที่ตัวเองมีคู่หมั้นอยู่แล้วว่าเป็นประธานหรอคะ
แล้วใครล่ะครับ ที่จะสูงส่งพอมารับตำแหน่งนี้ คุณสิริรัศมี ฆาตกรที่ฆ่าโพไคน้องชายของผมหรือไง
อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ฉันจะไปฆ่าโพไคได้ไง ฉันแทบจะไม่รู้จักเขาเลยด้วยซ้ำ
นี่นะครับเดี๋ยวเปิดดูได้เลยนะครับ
เปิดดูได้เลยนะ
เปิดดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดดูได้เลยนะครับคุณลุงครับขอโทษนะครับ เปิดดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวฉันมา เฮีย ผมขอซื้อฟิล์มสองม้วนใส่ถุงให้ผมด้วย
ได้ได้รอแป๊บนะ
เฮ้ยอยู่นั่น
เฮ้ย เฮ้ย นนท์นนท์เฮ้ย นนท์นนท์ เป็นไรไหมฮะฮะ
คุณอาครับ บอกว่าไม่รู้จักกัน แล้วรูปนี้หมายความว่าอะไรครับ
ถ้าคุณสิริรัศมียังปฏิเสธว่าไม่รู้จักคุณโพไค เรายังมีรูปที่ลึกซึ้งกว่านี้อีกนะคะ อยากดูไหมล่ะคะ
จากรูป ดูก็รู้ว่าฉันโดนขืนใจ ฉันไม่มีสติด้วยซ้ำอ่ะ
ไม่จริง พอใครไม่ได้ขืนใจคุณ ฉันเห็นเต็มตา ตอนที่คุณไปอยู่ที่นิราภัย คุณเต็มใจให้โพไคเข้าห้องนอนของคุณ
ไม่จริงอ่ะ อย่ามาเข้าข้างลูกตัวเองหน่อยเลย รูปเนี่ยก็เห็นอยู่ว่าฉันไม่มีสติพอใครมันวางยาฉันแล้วก็ตั้งใจจะแบล็กเมล
และเขาก็ทำให้คุณท้อง
อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ฉันไม่ได้ท้อง พอสักทีเลิกใส่ร้ายฉันได้ละ แค่นี้ฉันก็เจ็บมามากพอละ แล้วถ้านิราธานี อยากได้ผู้บริหารอยากได้ประธานเฮงซวยก็เชิญเลย ฉันขอตัวละ
อย่าเพิ่งไปค่ะ มีคนอยากเจอคุณ
พี่ออนคะ
ดิฉันเป็นพยาบาลผดุงครรภ์ของคุณสิริรัศมี ขอยืนยันว่าคุณสิริรัศมีตั้งครรภ์ได้แปดสัปดาห์แล้วค่ะ
นี่คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะ คุณไม่มีสิทธิ์เอาข้อมูลคนไข้มาเปิดเผยแบบนี้นะ ฉันจะฟ้องคุณให้ถึงที่สุด
เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะคุณสิริรัศมี จริงหรือเปล่าคะช่วยตอบหน่อยนะคะ เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะตอบหน่อยได้ไหมคะ จริงหรือเปล่าคะ
ฉันโดนโพไค ขืนใจจนตั้งท้อง แต่ฉันก็เป็นแม่ของเด็กคนนี้ ฉันตั้งใจจะคลอดเขาออกมา แล้วเลี้ยงดูให้เขาเติบโตมาอย่างดี แต่ทำไมฉันต้องมาถูกประจานให้อับอายต่อหน้าทุกคนแบบนี้ ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกร แล้วถึงฉันจะไม่ได้รักโพไค แต่เขาก็เป็นพ่อของเด็กในท้อง ฉันไม่มีวันฆ่าเขาได้หรอก
ลูกสาวผม บอบช้ำมากพอแล้ว เลิกซ้ำเติมสักที ผมขอตัวนะไปลูก
คุณลุงพาลูกสาวไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นครับ
แกมีสิทธิ์อะไรมาห้าม
ผมมีหลักฐาน ว่าสิริรัศมีเป็นคนฆ่าโพไค
ตรงนี้ไม่มีใครคิดถึงเธอ เป็นแค่เพียงบางครั้งยังไม่ชินเท่าไร คงเพราะวันเหล่านั้นสวยงามเกินไป จนฉันเองก็ไม่เข้าใจ เพราะอะไรต้องลืม ฉันแค่รู้สึกดีที่ได้นึกถึงมัน คงไม่ผิดถ้าเก็บไว้ฝันบางคืน ไม่ต้องคิดมากมาย